muscular approach does pay off here. Spread out to the left. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody <laughs> and stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Look up the change, look up a plan. Pulling a mob, pushing a train. i will never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chest, what's so happening next? Year. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold an obsession. All in his possession, you got the retention. i leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You oh. could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands, stained from the people who deceive me. Muddy hands, break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna breathe, fast asleep on the Let Better stand tall, ready for a fight, like, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off so สวัสดีครับคลิปนี้มาเอาใจสายเปิดมงเกมมิ่งครับก่อนจะเข้าเนื้อหาต้องขอบคุณผู้สนับสนุสน,นช่องด้วยครับ e l a s สติกช็อรับเติมเกมออนไลน์เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋าขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วมีทั้งระบบ U ID และ ID Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยไม่มีรีฟัน100%สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับมาครับผมจะพาทุกคนไปที่กับทีมยุโรปไปที่ยุโรปครับและเลือกลีกอิตาลีลีกจากนั้นเลือกสโมสรยูเวนตุสครับจริงๆยูเวนตุสไม่มีลิขสิทธิ์ในเกมนะครับ ก็เลยไม่ได้ชื่อว่าจูเวนตุสเนาะแต่จะเป็นชื่อนี้ครับไม่กล้าอ,าอ่านอะกลัวอ่านผิดพรีมอนเต้บีเไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดก็ต้องขอไปนะครับไปครับจากนั้นเลือกตำแหน่ง L M F ครับ L M F ในสโมสรจูเวนตุสมีเพียงคนเดียวทุกคนฟิลิปคอสติสครับมาครับขอแนะนำฟิลิปคอสติสนักเตะสัญชาติเซอร์เบีย อายุในเกม30ปีอายุจริงก็30ปีนะครับสูง184ซตมรถนัดเท้าซ้ายเป็นนักเตะสีดาวปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับสโมสรจูเวนตุสในลีกอิตาลีนะครับตำแหน่งปัจจุบันคือ LMF แต่เล่นได้ทั้งปีกบนปีกล่างนะ LWF ก็เล่นได้ครับหรือใครจะจับไปเล่นฝั่งขวาก็เล่นได้นะแต่เท้าขวาเขาไม่ถนัดนะค่าพลังอาจจะตกหน่อยหรือแมก้กระทั่งแบ็กซ้ายก็เล่นได้ทุกคนแต่ค่าพลังตกนะครับแล้ว ที่เล่นได้อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ AMF ครับมิดฟิลด์ตัวลุกแดนกลางนะเป็นสไตล์เป็นครอสสเปเชียลิสต์แสดงผลในตำแหน่งปีกบนปีกล่างทุกคนแต่ถ้าไปเล่นตำแหน่งอื่นก็จะเป็นออฟสไตล์นะครับ c อสสเปเชียลิสต์เป็นตำแหน่งที่มักจะเติมอยู่ริมเส้นครับไม่หุบเข้าไปด้านในเนาะนักเตะสไตล์นี้มักจะค r o s s b a l แมนครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยไปดูทีมเลสไตล์ครับโพซิชั o n Game ห้ิเกเค,ค,คาน์เตอร์67กลอบมบอลเคาน์เตอร์71 เอา Y 71รองบอล62เรียกได้ว่าถ้ามี p r o d u ่นพอย Point เหลือสัก3-4เต้มเล่นได้ทุกสไตล์เลยครับแล้วไปดูฟอร์มครับการใช้เท้าข้างไม่ถนัดแทบไม่เคยใช้เลยทุกคนใช้แต่เท้าซ้ายเท้าขวาไม่เค่อยได้ใช้นะครับแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางนะฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับค่าคอมฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง2เต็ม4ประมาณนั้นไปดูสกิลครับสกิลไม่ทั้งหมด10สกิลเต็มแม็กทุกคน สองสกิลแรกเป็นสกิลเลี้ยงบอลครับช็อปเทิร์นและคัดไปแฮนด์เทิร์นสกิลต่อมาเป็นลองแรงเคอร์เลอร์สกิลปั่นโค้งครับและลองแรงชิลดิงสกิลยิงไกลน็อกกันช็อตยิงมุดมุดริบบิ้งช็อตยิงพุ่งพุ่งพินพลอยคอสซิง่งการคอสบอลจากริมเส้นทุกคนสกิลคอสบอลครับเอาไซคเคอร์เลอร์สกิลปั่นก้อยครับโลลอฟพาสการจ่ายบอลไกลในระดับต่ำที่แม่นยําครับเทคแบ็กเป็นสกิลไล่บอลทุกคน,กคนใครอยากรู้ความหมายของสกิลทั้งหมดในอ e ีฟุตบอลนะครับ ผมโพส์ตไว้ที่เพจ Best Thai by For f a ช h a n n e l เข้าไปเปิดดูได้ที่โพส์ตปักหมุดครับไปดูราคาของคอสติแปด0มื p สองพันจีทุกคนมาครับจัดเลยครับ ฝากไว้ก่อนซื้อนะทุกคนช่วยเข้าไปดูนักเตะในเกมก่อนนะครับว่าค่าพลังนักเตะอัพเป็นอย่างอื่นไหมนะเพราะว่าบางทีเกมอาจจะอัปเดตค่าพลังนักเตะไปแล้วแต่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังอาจจะอัพเวลาอัพเปียวอาจจะอัพไม่ตรงนะครับมาวันนี้จับลงตำแหน่งหลักก่อนนะครับ LMF ไปดูว่าจะใช้เทนนิโปรแกรมเท่าไหร่โอเคใช้เทนนิโปรแกรม4 7 0 0 0แต้มทุกคนก็มาเยอะเท่าไหร่นะครับนักเตะอายุเยอะแล้วเนาะไปครับจัดเลยหลังจากอัพเลเวลแล้วเราจะได้โปรเกรชันพอยต์48แต้มครับมาไปดูแนวทางแรกก็แน่นอนครับออโต้นำทางก่อนนะออโต้อัพครับ จะได้โออออยู่ที่91ลงทีมได้ประมาณ9 4ครับพัซซิ่ง8ปดิบมิ่งแปดเด็เทอร์ตี้แและโลว์บอดี้สเตนแปดครับไปดูค่าพลังด้านในทุกคนเกมลุกเป็นเท่าไหร่นะ68ครับอาจจะมีการช่วยเหลือเกมรับได้นะครับเพราะว่าเติมเกมลุกไม่มากเนาะเขารักษาตำแหน่งดีน่าจะประมาณนั้นนะการอรอมวลเลี้ยงบอล7 7 81 70อก็อยู่ในเกณฑ์ปันกลางครับไม่ถือว่าเด่นเท่าไหร่ส่งสั้นทรงยาว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ82 87บสอเจ็บสไม่เท่าไหร่นะ62ลูกมงก็ไม่เท่าไหร่ครับเซตพีด79พอพึ่งพาได้แต่ไม่เด่นนะลูกปัน่นโค้งมีครับมีลูกปัน่นโค้งอ๋อถือว่าโอเคครับ83ข้ามเกมลับเนาะเกมลับมีบ้างนิดหน่อยนะนี่อักเรชันก็คือ,อความดุดันนะครับแล้วก็การช่วยเกมลับ77นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับพอวิ่งมาช่วยเกมลับได้บ้างนะครับประมาณนั้น สปีดทุกคนความเร็วอยู่ในเกณฑ์ดีนะ85 88ถือว่าไม่เด่นแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ k ิก k i n งพ o w เวอร์91กระโดดและความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำนะครับ57 67วบาลานซ์สิบน่า8ปครับแนวทางนี้ผมว่าโอเคนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับการเปิดบอลยาว87ผมว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้เลยครับเพราะว่ามีนักเตะไม่กี่คนครับ เปิดบอลได้ระดับนี้นะครับถ้าใครอยากได้อวอร์ตันที่94ก็จัดไปครับแต่ถ้าใครอยากได้แนวทางนี้แล้วอยากมีโ o s i t i o n point เหลือด้วยก็แนะนําให้ลดตรงนี้ครับความเร็วนะเอ็กเตอร์ตี้กับโรเ b อร์บริสเทนครับก็ค่าพลังยังโอเคอยู่แต่ว่าได้โ o s i t i o n point อีก4แต้มไปลงทีมเพลสตน์นะครับแต่ค่าพลังอวอร์ก็จะอยู่ที่90นะลงทีมได้ประมาณ93ครับแนวทางต่อไปครับ ชูตติ้งเจ็ดฮัสซิงสิบเอ็ดจัดไปทิปปิ้งสามและโลเวอร์บอร์ดิสเซนต์เจ็ดครับโอเคประมาณนี้บอลรวมอยู่ที่88นะตรงทีมได้ประมาณ90 91ครับแล้วไปดูข้าำลังด้านในเกมลุก60การขอบบอลเลมอนเจ็ดบองเจ็ดสิบหกหกสิบ ไปดูสงสั้นทงยาวครับการจ่ายบอล8590ทุกคนคอสบอล90ครับเฮดดิ้ง <He ading S 1> ไม่ต้องพึ่งพาครับลูกเซตพีทตอนนี้พึ่งพาได้แล้วนะทุกคนมีลูกปั่นโค้งด้วยครับ86และลูกปัน่นโค้ง90ครับดูทุกคนคอสบอล90มีปั่นโค้งด้วย90คอสบอลแบบโคง้งๆค้งอะ่ะมีสกิลรองเลนเคอร์เลอร์ปัน่นโค้งและเอาไซเคอร์เลอร์ สกิลปันก้อยคอยสนับสนุนนะครับถือว่าอยู่ที่ทักษะคนใช้แล้วล่ะครับว่าจะใช้เขายังไงนะครับตอนนี้มีค่าพลังสนับสนุนและมีสกิลสนับสนุนทั้ง2อ,อย่างนะโอเคไปดูด้านล่างครับสปีด84สปีดต้น80สปีดถือว่าไม่ใช่จุดเด่นของเขาแนวทางนี้อาจจะลดจุดเด่นลงนะครับแล้วไปดูคิกิ้งพาวเวอร์90นะซาบ,บิน่า87 ถ้าหัวไม่ตกก็เล่นได้ติเมตรแน่นอนครับในวทางนี้เน้นยิงแรงเน้นลูกปั่นโค้งและเน้นลูกคอสบอลครับแต่มีเซพีสเพิ่มขึ้นมานะพึ่งพาได้แน่นอนครับลูกเซพีส86โอเคใครอยากได้ประมาณนี้ก็จัดไปครับมีโปรโมชั่นพอยต์เหลือให้สีแต้มในการลงทิมเพรสไต์ครับ99ทุกเพรสไทร์เลือกเอาเองนะครับไปดูอีกแนวทางหนึ่งใครอยากได้สป,ปีดต,ต้นเร็วๆนะครับ อาจจะมีพลิกแพงบ้างนิดหน่อยไปดูครับตรงนี้อาจจะลดตรงที่ชดติ้งไปเลยนะลดดิบบิ้งอีกแล้วไปเพิ่มที่ electricity ครับอโอเคประมาณนี้ทุกคนแล้วทางนี้11 11ออาจจะดูเป็นแปลกๆนะอาจจะดูการอัพ ความสมดุลไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เนาะแต่ได้สปีดต,ต้นครับได้สปีดต,ต้นและได้คอสบอลน,นะไปดูขังลังด้านในครับอร,รวมอยู่ที่88ลงทีมได้ประมาณ90-91นะใครเล่นสายนี้ก็บอกด้วยครับว่าลงทีมได้เท่าไหร่เกมลุก77การของบอลลงบอล7จ็ดิดดูการส่งบอลครับส่งสั้นส่งยาว8 5 9 0้าบคอสบอลก็อยู่ที่90อยู่นะครับเน้นการคอสบอลครับแล้วไปดูด้านล่างครับ เซตพีทเจ็ดสเพอพึ่งพาได้ถ้าจําเป็นนะครับลูกั่นโค้ง83พอพึ่งพาได้ครับไปดูด้านล่างครับสปีดแปดสปีดต้น90ทุกคนออกตัวเร็วนะครับคิคกกิ้งพาวเวอร์อยู่ในเกณฑ์ดีครับแปยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะกระโดดและความแข็งแกร่งข้าไปเลยครับล้านเจ็ดสิบขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ปันกลางนะส่วนสตาบินา่าลดลงจากแนวทางแรกและแนวทางที่สองครับ แต่ว่าถ้าหัวไม่ตกก็เล่นได้อยู่แล้วเต็มแมต์นะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะอยากได้แนวทางไหนจัดไปครับส่วนผมคงจะเลือกแนวทางที่2นะทุกคนน่าจะไม่เลือกแนวทางนี้นะครับผมเลือกแนวทางนี้ครับแต่จะเอาโพกชัชนเหลือไว้แค่3แต้มพอเพราะว่าเล่นฟิกเคาน์เตอร์ผมเลือกแนวทางนี้เพราะผมต้องการลูก ปั่นค้งและลูกเซฟพีทด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็จะเหลือโปเคชั่นพอยต์แค่3แต้มพอเพราะผมเล่นพิกเค้าเตอร์เนาะก็จะเอาลงทีมเพลซา์ที่พิกเค้าเตอร์ได้97นะครับประมาณนี้โอเคไปครับแล้วก็ลงทีมเพลซ์สได้เลยส่วนใครที่อยากจะให้ตัน99ก็เหลือไว้สีแต้มก็ได้นะครับ ไปดูลงทีมครับมาแนวทางนี้ลงทีมได้91นะทุกคนตอนอยู่ที่88ก็อัพ3แมเต้มนะครับโอเคสำหรับน้องๆคนไหนอยากได้นักเตะแนวทางไหนหรือว่าอยากได้ตำแหน่งไหนคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปครับเดี๋ยวจะหามาให้แล้วใครที่ขอมาแล้วก็จะพยายามลงให้ทุกตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีตามคิวกันบ้างช้าบ้างนะครับเพราะว่าทำงานประจำด้วยเนาะ ขอบคุณครับทุกคนคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขอไปด้วยครับใครยังไม่ได้กดซับฝากกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า forfun channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบาย Just an elite midfielder at a towering header, Kostic is short. Now, here's the up to meet it.